สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ประกาศที่ทำให้พวกตีลุงเงียบ เดือนมกราคม หกสี่ มีเพื่อนเฟซหญิงสาวคนใหม่มาขอเป็นเพื่อน เธอส่งภาพมากมายเกี่ยวกับเรื่องเด็กหายที่กกอก ในนั้นมีประกาศมุกดาหารลงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม เวลา ตีหนึ่งสามสิบห้า เธอบอก แคปเก็บไว้ตั้งแต่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ต่อมาประกาศ ใน เฟซนี้คงถูกซ่อนหาไม่พบอีกเลย เมื่อลุงพลถูกจับผมจึงลงโพสต์ประกาศ นี้เมื่อ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ พร้อมกับลง แคปเฟซบุ๊กของแม่ ที่บอกว่า ลูกตาย สิบสอง พฤษภาคม หกสี่ เพราะแม่เห็นร่างลูกแล้ว มีคนแสดงความเสียใจ หนึ่งร้อยสิบหก คน หลังผมประกาศก็ปรากฏว่านักข่าวทีวีทุกช่อง นายตำรวจ อย่างท่าน วรุษ ผู้การแต้ม ท่านแรมโบ้ ทนายหลายคน ดาราบางคน และคนอื่นๆ ต่างก็เงียบหายไปเลย เพราะท่านเหล่านั้นรู้ดีว่าประกาศนี้สำคัญมาก จึงไม่มีใครกล้า วิจารณ์เนื่องจากเกรงใจเจ้าของคดีสุวัฒน์ มีผมเขียนหลายโพสต์อยู่คนเดียว พูดถึงท่านสุวัฒน์ซึ่ง ไม่ใช่เป็นผู้สูญเสีย แต่เหตุใดท่านจึงไม่เอาประกาศนี้ และ เฟซแม่ มา จับผู้ร้ายตัวจริง เพราะตัวอักษร มันบอกชัดเจน ในตัวของมันอยู่แล้วว่า กลุ่มคนร้ายคือใครซึ่งไม่ใช่ลุง แปลกมากที่ผู้บัญชาการตำรวจไทยนั้น ไม่ดีใจที่มีคนช่วย บอกกลุ่มคนร้ายให้ หลังจากผมลงประกาศ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ ไม่ค่อยมีคนพูดเรื่องนี้นัก เคยให้ภาพคุณนุ้ย ได้นำไปพูด ถึงกันยายน หกสี่ มาดามมาขอเป็นเพื่อนในเฟซ ผม จึงส่งภาพต่างๆให้เธอ มาดามได้เอาเรื่อง เวลาน้องหายมาพูดซึ่งไม่เกี่ยวกับลุงเลย เพราะอยู่คนละแห่งกัน ให้ภาพเจ้าปู่ด้วย หลังจากนั้นยูทูบเบอร์หลายช่องก็ช่วยกันพูดเรื่องนี้ ขอให้พูดต่อไปทุกวันจะทำให้ลุงป้าหลุดคดีง่ายๆ อย่าไปสนใจเส้นผมใครที่อยู่ นอกตัวไร้เหตุผล พูดเรื่องนี้กันดีจัง เลยขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ แม่บอกน้อง น้องตายใน สิบสอง พฤษภาคม หกสาม กางเกงซักแล้ว จากบ้านวางไว้ ข้างร่างน้อง ตำรวจคิดว่าลุงแอบไปเอามาจากบนบ้านของน้องหรือไม่ใช่แน่นอน โทรศัพท์ก็เปลี่ยนใหม่ และอีกหลายเรื่อง พิรุธจนหู สวัสดีครับ วีระลงสมบุญ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เบนกกอก ได้โพสต์คลิปวิดีโอซึ่งมีข้อความคำพูดในคลิปดังนี้ครับ มีคนโทรมาวันที่เจอเด็ก สอดคล้องกับที่ผมเล่า เยอะแยะมากมาย มีคนโทรมาวันนั้นนะครับ ค่าย True Move มีสัญญาณอยู่แล้วนะตรงนั้น เพียงแต่เราเดินหาหลังจากหยุดตรงที่เจอเด็ก ก็ได้คลื่นสัญญาณ เอ ไอ เอส One to Call To Move ตรงนั้นจะมีสัญญาณ มันไม่ใช่เรื่องปกติที่เขาไลฟ์สดวันนั้น เขาเป็นคนแรกที่ทำ YouTube ปักสองร้อยมันทำ YouTube ก่อนเพื่อนในหมู่บ้านกกอก มันขายหนูนาออนไลน์ เขารู้เรื่องนี้มาก่อน เพราะเขาเคยเป็นนักข่าวมาก่อน ผมรู้ทุกอย่าง แต่ละคนในกกอก สู้อยู่แล้ว ชัดเจนสำหรับผม อยู่ข้างๆลุงพลป้าแตนอยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้ดีที่สุด พี่น้องต้องคุยกัน ถ้าญาติพี่น้องไม่คุยกัน ถ้าคุยผ่านสื่อออนไลน์อย่างเดียว ก็เป็นผล ไม่เป็นผล บางครั้ง สื่อก็นำเสนอของสื่อ แต่แขนงไปต่างๆนานาตามที่ผมพูดมา เราต้องตั้งวงคุยกัน ญาติพี่น้องคุยกัน ผมก็บอกป้าแตน ถามป้าแตนหลายครั้ง ป้าแตนก็บอกว่าอยากคุย ป้าแตนไม่ใช่คน ไม่อยากคุย แต่น้องเขาน่ะไม่คุยด้วย ผมก็หนักใจตรงนี้ ผมพูดไปสองครั้งแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้ว ไปส่งเงิน ทำงานกองทุน ผมก็บอกป้าแตน คุยกันหน่อย พี่น้องน่ะอยากคุยกันผ่านสื่อ เขาห่วงแต่ยอดไลค์ แต่แขนงออกไปต่างๆนานา ทำให้ญาติพี่น้องเข้าใจผิดกัน สู้ที่เราคุยกันดีกว่า นั่งจับเข่าคุยกัน กินข้าวร่วมกัน คุยกัน จะเป็นผลดีที่สุด คนในกกอกญาติพี่น้อง เวลามีปัญหากันน่ะ ก็คุยกัน มีผู้นำชุมชนคุยกัน มีกรรมการหมู่บ้านคุยกันอยู่แล้ว ปัญหาอะไรต่างๆนานา สำหรับผม ไม่เกินเยียวยา ไม่แปลก ถ้าบักสองร้อยจะไลฟ์สดวันนั้น คนหนึ่งต้องสื่อมาให้บักสองร้อยพูด ต้องสื่อมาอยู่แล้ว ต้องมีคนโทรลงมาจากเขา หลังจากที่ผมเจอเด็ก เจอน้อง ลุงก็ร้องไห้ตรงนั้น คงไม่แปลกที่บักสองร้อยไลฟ์สด พูดเรื่องราวบนเขา ให้มันฟัง มันก็ไลฟ์ไป บอกป้าให้คุยกันหน่อย เราเป็นพี่พี่คนโต ยอมทุกอย่าง ถึงแม้น้องจะผิดใจเราต้องยอม ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ตาชาญ กกอก ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ไม่รู้เป็นยังไง อยากไปไร่ไปนา ไปไม่ได้ ไปได้ก็ถ่ายไม่ได้ ถ่ายบ้านก็ไม่ได้ ถ่ายนาก็ไม่ได้ เราก็เหมือนคนขาดอะไรสักอย่าง ไม่มีที่ไร่ที่นา ไม่มีดิน มีดอนเลย ถูกควบคุมหมดเลย ที่นาที่สระอะไรเคยอยู่ เคยกิน ไปไม่ได้ ถูกยึดหมด เหมือนเราไม่ใช่คนเลย ทำไรก็หาว่า หาว่าหาว่า บางครั้งน่ะ บางคราว คนเราก็สุดทนนะ บ้านตัวเองก็เข้าไม่ได้ นาตัวเองก็ไปไม่ได้ ไม่รู้อะไรมาครอบงำ ไม่รู้จะเอาอะไรกันนักกันหนา ชีวิตคนเราพยายามจะแก้ก็แก้ไม่ตก แก้ยังไงก็ไม่ตก แก้ยังไงก็ไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้ว ได้โพสต์คลิปวิดีโอซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ครับ มียูทูบเบอร์ในกกอกผมกำลังตามอยู่ ยูทูบเบอร์ในกกอกปลอมเฟซ ปลอมช่อง ไปด่าช่องโน้น ไปด่าช่องนี้ ทำให้คนเกลียดกัน ผมรู้ตัวแล้วนะว่าใครน่ะ คุณแสดงมาบทไหน ผมแสดงกลับบทนั้น กลับคุณน่ะ ต่อตา ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ลุงไม่ได้โง่ ป้าแตนไม่ได้โง่ กับสิ่งที่คุณทำ เขารู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ ผมไม่ได้แกล้งโง่ มียูทูบเบอร์ช่องหนึ่ง อยู่กกอกเป็นผู้ชายกะล่อนปริ้นป้อนตอแหล คอยรายงานสถานการณ์ข่าวให้กับป้าคนหนึ่ง มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งส่งรายงานข่าวไปให้ป้าท่านหนึ่ง ส่งให้หลายคนด้วยผมว่าเมื่อถึงวันวันหนึ่งน่ะ เอฟ ซี จะร้องโอ้โหไม่น่าเลย เลี้ยงไม่เชื่อง คุณแสดงมาบทไหนกับผม ผมแสดงบทนั้นกับคุณ คุณเห็นด้านไหนของผม คุณเอาด้านนั้นของคุณเข้ามาหาผม คุณจะเห็นด้านดีของผม คุณเอาด้านดีเข้ามาหาผม คุณอยากเห็นด้านร้ายของผม คุณเอาด้านร้ายของคุณเข้ามาหาผม ช่องไหนที่มันปริ้นป้อนกะล่อนตอแหล ดูเอาเองนะ นางผู้ชาย คุณมาบทไหนกับผม ผมกลับบทนั้นกับคุณแน่นอน ยิ้มให้ยิ้มกลับ หัวเราะให้หัวเราะกลับ คุณ คุยกับแต่คุณไม่สามารถอ่านใจผมได้ ตาต่อตาฟันต่อฟันดูกันไปเรื่อยๆ คำพูดมันไม่สามารถพิสูจน์อะไรกันได้ แต่การกระทำมันจะพิสูจน์อะไรได้หลายอย่าง ความอิจฉาต่างๆนานาที่อยู่ในใจของพวกคุณล้างมันออกซะ อย่าให้ผมล้างให้เลย คุณต้องล้างตัวคุณเอง ผมไปสืบมา ผมกล้าพูด ผมสืบมาหมดแล้ว หลักฐานมีด้วย ผมรอวันนี้ ให้เขาสัมภาษณ์ ผมจะดูความหน้าด้านของเขาต่อไป ผมจะดูเขาแสดงต่อไปในบทนั้น ใครทำอะไรไว้ อย่าคิดว่าเขาไม่รู้ เขารู้แต่เขาแกล้งโง่ แกล้งไม่สนใจ ที่พูดแบบนี้น่ะ ผมไปอยู่กับยูทูบเบอร์ สาม ผมรู้น่ะ ช่องไหนดี ช่องไหนไม่ดี